เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ มาเจอในช่วงดึกๆหน่อยนะครับ ที่ดูบอลกับแนทนะครับ ซึ่ง เอาตรงๆแหละ ขออนุญาตว่าไลฟ์นะครับ เราจะไปว่ากันนะครับ ในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ ก็ 2 วัน นะครับ เดี๋ยวเราไลฟ์ติดกันเลย วันนี้ขออนุญาตมาเป็นคลิปอีกวันหนึ่งก่อนนะครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ขออนุญาตไปที่ประเด็น ของสตีเฟนเรลสตันครับจาก Manchester Evening News นะครับ ที่เขาเนี่ย เหมือนกับจะ ผมไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลจากเรลสตันนะครับ หรือว่าเป็นการคาดการณ์ของเรลสตัน แต่เขาพยายามจะบอกว่าเหมือนกับอโมริมจะได้กลางรุกคู่ในเกมแดงเดือดที่เจอกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้แล้ว นะครับ โดยที่เขาก็เขียนคอลัมน์ของเขานี่แหละใน Manchester Evening News นะครับ แล้วก็มีการพูดถึงบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาส์ก่อนหน้านี้นะครับ เมาส์เนี่ยพูดหลังจากจบเกมที่ชนะซันเดอร์แลนด์ประมาณว่าพวกเราเนี่ยผ่านช่วงเวลาขึ้นลงมาด้วยกัน เรายังอยู่ด้วยกัน เราจะเดินหน้ากันต่อไป ทั้งกับกุนซือแล้วก็ทีมงานทุกคนสำหรับเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราโฟกัสเนี่ยก็คือสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ในสนามซ้อมพอถึงวันแข่งปุ๊บเราก็ต้องทำตามสิ่งที่กุนซือสั่งไว้อย่างเคร่งครัดแล้วผมก็คิดว่าอย่างที่เห็นเนี่ยในเกมเจอซันเดอร์แลนด์เนี่ย เราทำหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนแล้วทุกคนทำหน้าที่แล้วก็ทำตามความรับผิดชอบของตัวเองอะไรก็ว่าไป นะครับต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเก็บผลการแข่งขันให้ได้ นะครับซึ่ง ย่อหน้าต่อไป เรลสันเขาเขียนแบบนี้ครับ เรลสันเขาเขียนว่า แฟนบอลบางกลุ่มก็บอกว่าเมาส์เนี่ยคือภาษาอังกฤษจะมีคำว่า teacher's pet นะครับก็คือสัตว์เลี้ยงของคุณครูอ่ะแต่ว่าถ้าแปลให้เป็นบริบทของสำนวนแฟนบอลบ้านเราก็คือลูกรัก จะพูดคำว่าลูกรักนี่อะไรท่านน่าจะ เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับก็คือเขาก็เขียนเหมือนดักกับว่า แฟนๆก็คิดว่าเมาส์คือลูกรักของอโมริมนะครับเพราะว่าเขาสนิทกับอโมริมซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรลสันเขียนนะ เขาบอกว่าเมาส์เนี่ยแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของการ pressing พลังงานที่เขา นำมาสู่ทีม นะครับแล้ว ถ้า พูดถึงเรื่องของ ตัวหลักในการ pressing เมาส์เนี่ยจะเป็นคนที่พยายามจะทำแบบนั้นเขาจะเป็นตัวที่ เร่งนะครับหรือว่าวิ่งไล่คู่ต่อสู้นะเป็นหนึ่งในผู้นำในการไล่ pressing แล้วกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์เองนะครับแล้วมันก็เป็นหนึ่งใน แท็กติกที่อโมริมเขาเลือกใช้ว่าไปแบบนี้นะครับซึ่งโอเคผลมันจะดีหรือไม่ดีไม่รู้นะครับแต่ว่าอโมริมก็ใช้ เมสันเมาส์ในการ press แต่ว่าอ่ะทีเนี้ยกลางรุกคู่ที่อยู่ด้าน หลังของเบนยามินเชสโก้เนี่ยมันมีแค่ 2 คน ซึ่งผมว่าคนหนึ่งที่ได้ลงแน่ๆอยู่แล้วคือไบรอันเอ็มบูโมนะครับเพราะว่าเอ็มบูโมคือ ถ้าในบรรดาตัวบนเนี่ยผมว่าดูดีที่สุดละ นะครับแล้วก็ดีมาสักพักใหญ่ๆที่พูดว่าดีไม่ได้บอกว่าโอ้โห ไวเวอร์เก่งมากแต่มันคือดูแล้วมันโอเคที่สุดในบรรดาทุกคน นะครับทีเนี้ย พอเราพูดถึงเอ็มบูโมไปอยู่ใน1จุดละก็คือกลางรุกคู่ฝั่งขวาทีเนี้ยฝั่งซ้ายจะเป็นใคร สิ่งที่สตีเฟนเรลสันบอกก็คือว่ามันเหมือนกับรูเบน อโมริมอยากที่จะ ใช้เมสันเมาส์นะครับเป็นตัวจริงในเกมเจอกับลิเวอร์พูลเพราะว่า เรลสันบอกว่าการทำงานหนักของเมสันเมาส์นะครับมัน อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการไปสู้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ แต่ว่าเขาก็บอกว่าคือไม่ใช่ว่ามาเทอุสคุนญ่าไม่ดีนะ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่ามาเทอุสคุนญ่าพยายามจะปรับแก้เกมการเล่นของคุนญ่าเองแล้วนะครับเอาจริงๆตอนที่อยู่กับวูฟอ่ะบรรดาโค้ชของวูฟก็พยายามที่จะทำให้คุนญ่า active มากขึ้นหรือว่าพยายามจะวิ่งไล่บอลมากขึ้นนะครับพยายามจะ brief ให้คุนญ่า ใส่ บทบาทของตัวเองตอนที่ทีมไม่ได้บอลน่ะเยอะมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรลสันเขาก็เขียนว่า ท้ายที่สุดคุนญ่าก็ไม่ใช่คนที่มีชื่อในเรื่องของการวิ่งขึ้นวิ่งลงหรือว่าความทุ่มเทอะไรขนาดนั้น แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าคุนย่าไม่ทำงานหนักนะคือตั้งแต่คุนย่ามาที่แมนยูไนเต็ดอ่ะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางมาทูสคุนย่าด้วยว่าเขาก็พยายามวิ่งขึ้นวิ่งลงก็ยังพยายามทำงานหนักอยู่เสมอ นะครับแต่เพียงแต่ว่าในมุมของเรลสันน่ะเมาส์ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในการบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์ นะครับซึ่งเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ใหญ่ นะครับ แต่ทีเนี้ยบางทีการหมุนตัวผู้เล่นหรือว่าการส่งตัวจริงตัวสำรองลงอ่ะมันก็พร้อมที่จะ ทำให้เกิดการขายข่าวได้ ซึ่งเขาก็เข้าใจในมุมแฟนบอลแหละว่าคือนักเตะใหม่ย้ายมาก็อยากให้นักเตะใหม่ได้ลงสนามมากกว่าแล้วก็ คือบางทีพอเราอยากเห็นนักเตะคนนี้ลงอ่ะพอมันไม่ใช่คนเนี้ยเราก็อาจจะเกิดความรู้สึกขัดใจ นะครับแล้วก็ด้วยความที่เอาว่าลำตรงอ่ะคือเมาส์เอง ย้ายมา2ปีใช่ไหมจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์มันไม่เยอะ นะครับ แล้วก็เจ็บบ่อยด้วยอาว่าตามตรงแหละมันก็ทำให้ผมว่า พวกเราแฟนบอลบางส่วนก็ คือเมาส์ไม่ใช่นักเตะที่ว่าเรารักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าพักหลังจะเริ่มเปิดใจมากขึ้นแล้วก็ตามอะไรแบบนี้นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยอาเรลสันทิ้งท้ายนะว่า ถึงคุณย่าจะนั่งสำรองในเกมเจอลิเวอร์พูลนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรคือสุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่การ จัด ตัวแล้วก็เลือกผู้เล่นลงสนามในเกมเกมหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ ได้ผลการแข่งขันนะครับในเกมเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ก็แค่นั้นเอง นะครับฉะนั้น ผมเอาเรื่องราวเอาบทความนี้มาเล่าสู่กันฟัง นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแฟนช่องเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างนะครับอย่างไรบ้างกับคอลัมน์ของเรลสันนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ย้ำอีกครั้งนะ คือเราก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่าท้ายที่สุดมันคือ ข้อมูลวงในที่เรลสันได้รับหรือว่ามันเป็นการคาดการณ์ของเรลสันกันแน่นะครับถามว่า อาโมริมมีโอกาสเลือกใช้เมาส์เป็นตัวจริงในเกมแดงเดือดไหมเอาพูดตรงๆคือมี นะอันดับแรกคือถ้าเขาต้องการพลังงานในการไปบดบี้มากกว่าเทคนิคในการพาบอลขึ้นหน้า นะครับคือถ้าเขาต้องการสายเทคนิคถ้าเขาต้องการการเล่นโดยที่มีบอลเป็นหลักเขาอาจจะเลือกใช้คุนย่า แต่ถ้าเขาต้องการการวิ่งไล่เขาต้องการพลังงานเขาต้องการ อะไรก็ตามที่มันจะดูเข้มข้นขึ้นตรงกลางสนามหรือว่าการไล่แดนบนเมสันเมาท์ก็คือคำตอบ นะครับฉะนั้น ผมเห็นด้วยกับ เรลเซนอย่างหนึ่ง แม้ว่ามันจะขัดใจ แฟนช่องเราหรือว่าแฟนบอลแมนเต็ดค่อนข้างเยอะเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเมาท์ไม่ใช่นักเตะที่แฟนปีศาจแดงรักนะครับ โดยส่วนมากนะ แต่ว่าถ้าเขาได้ลงในเกมเจอลิเวอร์พูลแล้วเราไป สรุปว่าอ๋อก็ลูกรักอะเลยได้ลงนะครับหรือว่าไอ้เมาส์ไอ้ลูกรัก นะครับกุนซือมันชอบแต่ไม่เล่นห่วยอะไรเงี้ยนะแต่ว่า ถ้าไป ออกแนวเนี้ยผมว่ามันก็ ผมเห็นต่างแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่า ในเกมเจอซันเดอร์แลนด์เมาส์ก็ทำผลงานได้ดีแต่ก็ย้ำไม่ได้แปลว่าผมไปอวยเวอร์นะไม่ใช่นะ ท้ายที่สุดเนี่ย ถามว่าดีพอที่จะเล่นเป็นตัวจริงได้ไหมกับฟอร์มเจอ ซันเดอร์แลนด์มันใช่ นะครับแล้วเราก็พอนึกภาพออกได้ว่าถ้าสมมติว่าเมสันเมาส์เนี่ยเฮ้ยไล่ pressing มีการใช้พลังงานในแดนกลางบี้สู้กับคู่ต่อสู้เราเห็นมุมนั้นจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อย่างที่คุยกันไป นะครับสิ่งหนึ่งที่เรากลัวนะในเคสของเมสันเมาส์ก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บอันนี้เป็นจุดที่โคตรน่ากลัวเลย นะเพราะว่าถ้าเจ็บไปอีกเนี่ยโอ้โหคราวนี้ก็ปัญหาเดิมๆ ผมว่า ถ้าสมมติว่าเมาส์ยังเจ็บยาวอีกรอบนึงนะ ผมก็พอ นะครับ ซึ่ง ผมย้ำอีกครั้งนะพอมาพูดถึงเมสันเมาส์ คือถ้าคุณจะบอกว่าเมาส์เป็นดีลที่ล้มเหลวไม่คุ้มค่าเพราะเจ็บบ่อยเจ็บยาวอันนี้ผมไม่รู้จะเถียงยังไงผมไม่ขัด แต่ถ้าจะบอกว่าเมาส์แม่งกากเมาส์แม่งเป็นนักบอลที่กระจอกอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันดูเกินจริงไปหน่อย นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดคือนี่คือนักเตะดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเชลซีนะครับ เป็นคนที่ assist ให้ไคฮาแวร์ตซ์ยิงประตูชัยนะพาเชลซีได้แชมป์ยุโรปนะ ฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเมาท์ไม่มีอะไรเป็นนักเตะแบบ ดาดๆคนนึงเป็นนักเตะกากๆแต่เป็นลูกรักโค้ชผมว่ามันไม่น่าใช่แต่ถ้าจะบอกว่าโอเคประตู assist มันน้อยซื้อมาแล้วไม่คุ้มมันเจ็บยาวอันนี้เข้าใจ ฉะนั้นถ้าคุณจะบอกว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวผมไม่เถียงเลย แต่ว่าถ้าจะบอกว่ามันกากอันนี้ผมก็ ยังรู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆเกมอะเมาท์ทำได้ดีกว่า นักเตะหลายคนนะ และหลายๆเกมอะเมาท์เป็นคนที่เล่นง่ายแย่งบอลมาจ่ายให้เพื่อนพาบอลขึ้นหน้าวิ่งไล่แย่งบอลไล่ press คือแบบเราก็ต้องเห็นมิติตรงนี้ด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิด นะครับก็ว่าไปตามหน้างานดีก็ต้องพูดในมุมผมนะไม่ดีก็ต้องว่านไปตามนั้นนะครับ ทุกท่านมองอย่างไร ทุกท่านอยากจะเห็น สามประสานนักเตะใหม่ลงอยู่ไหม นะครับยังอยากเลือกคุนย่าแต่ว่าอย่างที่ทราบกันคุนย่าเนี่ยก็เล่นให้กับบราซิล2เกมที่เจอเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาอยู่ ก็ไม่รู้ว่าความฟิตเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอ รูเบน อโมริมสรุปอีกทีหนึ่งน่าจะวันศุกร์ก็น่าจะได้ทราบ แต่คุณมองอย่างไรอ่ะคุณเลือกกลางรุกคู่คนไหนในการยืนข้างหลังเบนยามินเชสโกในเกมเจอกับลิเวอร์พูลก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ส่งกันเข้ามาได้ นะครับผมแค่รู้สึกว่าบางทีเมาส์โดนด่าเยอะเกิน <laughs> นะครับเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก็กลายเป็นเราไปอวยอีก อยู่ยากจริงๆนะประมาณนี้นะครับถ้าสมมติว่า คิดเห็นอย่างไรก็ลองพิมพ์เข้ามาบอกกันก็แล้วกัน นะครับช่วงท้ายฝากไว้นิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้ผมจะใช้คำว่ามี แฟนบอลที่มาร่วมงาน เยอะพอสมควรแล้วนะครับลองโทรศัพท์นะครับหรือว่าลองไลน์ไปถามดูที่ @topgolfth นะครับที่อยู่ที่ description ด้านล่างว่ายังพอมีที่อยู่ไหม เดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่ Top Golf นะครับ สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเกมระหว่าง Liverpool กับ Manchester United นะครับก็จะมีผมกับติ๊กไป entertain <laughs> แล้วก็ร่วมเชียร์ไปกับทุกคนติ๊กก็จะเชียร์ฝั่งโน้นนะเราก็เชียร์ฝั่งแมนยูไนเต็ดของเราประมาณนี้นะครับเราเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปครับขอเรื่องต้องคุยวันนี้ขออภัย มาดึกอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ไป ธุระนะครับเอาตรงๆก็พาภรรยาไปซื้อของนะครับก็เลยกลับมา ทำคลิป ค่อนข้างจะช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวมาไลฟ์กันเพราะว่าผมว่าเดี๋ยว ฟุตบอลสโมสรนะกลิ่นของบอลสโมสรมันจะกลับมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาสนุกกับบอลสโมสรอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับเราเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับสวัสดีครับ